ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เรา จูนนะครับ กล่อง votol นะครับด้วยของมันแล้วนะครับ แล้วก็ มีปัญหาว่า driver นะครับ มีปัญหาบ้างใช้ไม่ได้บ้างนะ เราก็มาแก้ไขโดยการใช้พวก ตัวนี้นะครับที่ใช้กับ Arduino นะครับ ก็จะมีชิป 232 บ้าง 403 บ้างนะครับ อันตัวนี้เป็น 403 นะครับ 403 ที่เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ มันไม่ได้มี Arduino ติดแบบนี้นะ ตัวนี้จะมี ATM คือ Microcontroller อยู่นี่ แล้วก็ ชิปซีรีส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีแต่ชิปซีรีส์อย่างเดียว นะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้ ไปต่อโปรแกรมได้เลยนะครับ โปรแกรมกล่องได้เลย แล้วก็อันหนึ่งที่ผมสั่งมาด้วยกันนะ นี่ ไร้สายครับไร้สาย ผมก็ตัดเอาสายจากตัวนี้นะครับ มาต่อนี่นะครับ แล้วก็โปรแกรมมันนิดนึง ใช้ นี่แหละครับไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ย ต่อเข้าไป แล้วก็โปรแกรมให้มันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ วันนี้เราจะจูน แบบไร้สายนะ ผ่านโปรแกรมโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะจูนในโน้ตบุ๊กนะครับ แบบไม่มีสายนะครับ ไม่มีสายเชื่อมโยงไปถึงตัวรถนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบตัวรถกันเลยนะ อันนี้จะเป็นสายจูนนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวที่เราทำไว้นะครับ เป็นไวเลสนะครับ เป็น อุปกรณ์ไร้สาย นะครับทำการเสียบเข้าไป จะมีแค่นี้นะ ที่เราต่อเข้าไปที่รถมีแค่นี้ เสียบตัวรถผมไม่ได้ <laughs> กุญแจผมเก็บไป ผมต้องใช้รีโมทในการกดครับ เดี๋ยวเราเปิดรีโมท เดี๋ยวมันจะต้องเปิดบลูทูธให้พร้อมๆกันนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหากันไม่เจอเนาะ เราก็ไปที่ ตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะดูอุปกรณ์ใหม่ๆที่มันเพิ่มเข้ามา แล้วก็ไปที่ระบบนะครับ อันนี้สำหรับ Windows 10 นะครับสำหรับ Windows 8 อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะ ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ไปที่ Bluetooth นะครับ เราก็เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธเสร็จปั๊บก็ ดูรายการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ด้วยบลูทูธนะครับพร้อมกันกับ กดรีโมทนะ ตอนนี้แล้วเราก็กดค้นหา ครับตัวบลูทูธก็จะมีไฟติดขึ้นมา ตอนนี้กำลังติดขึ้นมานะ เราก็เจอละเราก็เลือกนะครับทำการ เราก็ใส่รหัส เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็ไปดูที่หน้าตัวจัดการอุปกรณ์นะครับพอร์ต COM LPT นะครับมันจะขึ้นมาเป็น Standard Serial over Bluetooth Link นะครับ COM 10 กับ COM 11 มันขึ้นมา 2 อันนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้อันไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ลองดูนะครับถ้าไม่ 10 ก็ 11แล้วครับมันต้องใช้ได้สักอันนะ เราก็ทำการเปิดโปรแกรมจูนขึ้นมานะครับ ในนี้จะขึ้นว่า COM 10 COM 11 นะครับเรา 10 ก่อนแล้วกันนะครับ กด Open พอมันขึ้นคำว่าโค้ดนี่แปลว่ามัน Open เสร็จเรียบร้อยนะครับเรากด Connect นี่มาแล้วนี่นะครับอันนี้คือค่าที่อยู่ในตัวรถนะครับ อุปกรณ์ ไม่มีการพ่วงมาที่คอมนะ ที่ตัวคอม ไม่มีสายพ่วงสังเกตนะ ไม่มีสายพ่วงนะครับ เป็นบลูทูธเลยนะ ไร้สายนะครับ ที่ตัวรถมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้บลูทูธของคอมเลยนะครับในการ ทีนี้ เราก็มาดูค่าต่างๆนะครับที่ตั้งไว้ อันนี้คือแรงดันนะครับ แรงดันที่มันแจ้งออกมาปัจจุบันนะครับ สมมติว่าตั้งค่าผมต้องการให้ไปลด เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ลงสมมติว่าเป็น 80 เป็น 80 นะครับเมื่อสักครู่มันเป็น 90 นะ เดี๋ยวผมแก้เป็น 80 แล้วผมทำการพาราไว้เข้าไป พาราไว้เข้าไปเรียบร้อยนะครับมันบอกว่า write to successful ก็คือสำเร็จนะ เดี๋ยวผมจะลองแก้เป็นตัวอื่นนะ100 100 100อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกออกมาจากกล่องดูนะครับ ถ้าเรียกออกมาแล้ว มันเป็น 100 ก็แสดงว่ามันเรียกมาไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเรียกออกมาแล้วเป็น 80 ก็แสดงว่ามันเป็นค่าใหม่ที่เราทำการไว้เข้าไป แต่ถ้าเรียกออกมาแล้วเป็น 90 แสดงว่ามันเป็นค่าเดิมของมันนะครับ โอเค กด connect ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ ลุ้นดูนะครับ เป็น 80 นะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันจูนได้นะครับ จูนได้ ใช้บลูทูธตัวนี้นะครับ จูนได้ ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทำ ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ